ปลิดชีพประธานโอโชฟู้ดเซอร์วิสปริศนาคดีดังญี่ปุ่นที่ยังรอคำตอบ หนึ่งในคดีที่ยังเต็มไปด้วยปริศนาของประเทศญี่ปุ่น ที่แม้ปัจจุบันเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานถึง สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นก็ยังคงไม่สามารถแก้ไขปริศนาฆาตกรรมนี้ให้เกิดความชัดเจนขึ้นมาได้ว่า เพราะเหตุใดทาคายูกิ โอฮิงาชิ ชายชรานักธุรกิจ ผู้เป็นที่เคารพรักของพนักงานและชาวญี่ปุ่น วัย เจ็ดสิบสอง ปี ประธานรุ่นที่ สี่ ของบริษัทโอโชฟู้ดเซอร์วิส เชนร้านอาหารชื่อดังระดับประเทศ เกี๊ยวซ่า โอโช ซึ่งปัจจุบันมีสาขารวมกันมากกว่า ห้าร้อย สาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงได้ถูกคนร้ายซึ่งเป็นสมาชิกของแก๊งอาชญากร เพียงแก๊งเดียวในประเทศญี่ปุ่น ที่ถูกรัฐบาลกำหนดให้เป็นแก๊งอาชญากรที่อันตรายอย่างยิ่ง ลงมือสังหารอย่างเหี้ยมโหดที่บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่ของบริษัท ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสิบสาม อะไรที่อยู่เบื้องหลังการปลิดชีพท่านประธาน ผู้มีชีวิตสุดเรียบง่าย รวมถึงมีคติประจำใจที่ว่า จงทำงานให้หนักจนเหงื่อไหลโทรมกาย และให้ความสำคัญกับผู้คน ตามหลักการที่ว่าลูกค้าคืออันดับหนึ่ง พนักงานคืออันดับถัดมา ส่วนตัวผมซึ่งเป็นประธานบริษัทอยู่ในลำดับล่างที่สุด จนช่วยพลิกฟื้นให้บริษัทโอโชฟู้ดเซอร์วิส ซึ่งเคยใกล้ล้มละลาย เนื่องจากมีตัวเลขหนี้สิน รวมดอกเบี้ยสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านเยน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ในปี สองพัน กลับมากลายเป็นบริษัทที่มีผลประกอบการอันแข็งแกร่ง และมียอดขายสูงถึง แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านเยน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ต่อปี ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีถัดมา กลายเป็นคดีปริศนาดำมืดของประเทศญี่ปุ่น มาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ได้ วันนี้เราลองไปพิจารณาข้อมูลแวดล้อมต่างๆ เพื่อหาทางคลี่คลายปริศนาที่ว่านี้ด้วยกัน จุดเริ่มต้นคดีปริศนา โดยปกติแล้วประธานทาคายูกิ โอฮิงาชิ ของบริษัทโอโชฟู้ดเซอร์วิส จะเดินทางมาถึงสำนักงานใหญ่ของบริษัทที่เมืองเกียวโต ในเวลาตีห้าครึ่ง ก่อนจะใช้ไม้กวาดทำความสะอาดหน้าทางเข้าบริษัท ก่อนเริ่มต้นการทำงานตั้งแต่ หกนาฬิกาสามสิบนาทีในทุกๆวัน หากแต่ช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสิบสาม กลับมีบางอย่างที่ผิดปกติไป เพราะในขณะที่ประธานทาคายุกิซึ่งเพิ่งขับรถมาจอดที่บริเวณลานจอดรถในเวลาตีห้าสี่สิบห้านาทีกำลังก้าวลงจากรถยนต์ จู่ๆก็มีคนร้ายบุกเข้ามากระหน่ำยิงเขาในระยะประชิดถึงสี่นัดเข้าที่บริเวณท้องและหน้าอกจนเสียชีวิตคาที่ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีพยานหรือกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ รวมถึงยังไม่พบอาวุธที่ใช้สังหารประธานทาคายุกิด้วย โดยเหตุนี้ในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดเกียวโต จึงสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นมืออาชีพ เนื่องจากมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ อีกทั้งน่าจะติดตามผู้ตายมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งรู้กิจวัตรประจำวันของประธานโอโชฟู้ดเซอร์วิสเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันการที่คนร้ายไม่แตะต้องทรัพย์สินภายในรถยนต์โดยเฉพาะเงินสดหลายแสนเยนที่อยู่ในตัวผู้ตายทำให้ในช่วงแรกๆทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงคาดว่าเหตุผลในการลงมือน่าจะเป็นเพราะคนร้ายมีความแค้นส่วนตัวกับผู้ตายถึงแม้ว่าคนรอบข้างผู้ตายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนอย่างประธานทาคายูกิ โอฮิงาชิไม่มีทางที่จะไปเป็นศัตรูกับใครได้ก็ตามการไล่ล่าหาตัวคนร้ายหลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพบบุคคลต้องสงสัยและรถยนต์ทะเบียนจังหวัดฟุกุโอกะรวมถึงรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยมาซึ่งไปป้วนเปี้ยนอยู่ที่หน้าสำนักงานใหญ่บริษัทโอโชฟู้ดเซอร์วิสหลายวันก่อนที่คนร้ายจะลงมือรวมถึงรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวน่าจะถูกคนร้ายใช้ในการหลบหนีด้วยเนื่องจากตรวจพบคราบเขม่าวดินปืนอีกทั้งยังถูกนำไปทิ้งห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรหลังจากการสังหารเมื่อประกอบเข้ากับผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากก้นบุหรี่สองมวนที่เก็บได้ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุซึ่งพบว่าตรงกับผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มอาชญากรที่อันตรายที่สุดกลุ่มหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นและทั้งหมดนี้จึงถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญในการจับกุมนายยูคิโอะ ทานากะวัยห้าสิบแปดปีสมาชิกอาวุโสของแก๊งคูโดไคในข้อหาฆาตกรรมและละเมิดกฎหมายควบคุมอาวุธปืนเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาหลังระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมกันมากกว่า สองแสนหกหมื่น นายทำงานอย่างหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพื่อหาทางคลี่คลายคดีดังกล่าวความน่ากลัวของแก๊งคูโดไคแก๊งคูโดไคถือเป็นกลุ่มอาชญากรที่อันตรายที่สุดกลุ่มหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นจนกระทั่งถูกกำหนดให้เป็นแก๊งอาชญากรที่อันตรายอย่างยิ่งตามกฎหมายต่อต้านองค์กรอาชญากรรมซึ่งเริ่มบังคับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ทั้งนี้แก๊งคูโดไคซึ่งมีที่ตั้งสำนักงานและสร้างอิทธิพลอยู่ที่เมืองคิตะคิวชูจังหวัดฟุกุโอกะนั้นจากการประเมินเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีจำนวนสมาชิกมากกว่า ห้าร้อย คนและในอดีตที่ผ่านมาสมาชิกในแก๊งหลายต่อหลายคนยังเข้าไปพัวพันคดีอาชญากรรมหลายคดีโดยเฉพาะคดีฆาตกรรมและเรียกค่าคุ้มครองด้วย นอกจากนี้สมาชิกแก๊งคูโดไคยังขึ้นชื่อลือชาเรื่องความสามัคคีและจงรักภักดีจากการที่ไม่ยอมปริปากเปิดเผยความลับใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภายในองค์กรกับทางเจ้าหน้าที่รัฐด้วยโดยเหตุนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาสำนักข่าว เอ็น เอช เค รายงานว่าศาลจังหวัดเกียวโตได้มีคำตัดสินปฏิเสธคำร้องของจำเลยที่ร้องขอให้มีการพิจารณาคดีนี้โดยคณะลูกขุนและให้คดีนี้เป็นการพิจารณาโดยองค์คณะผู้พิพากษาเท่านั้นเนื่องจากเกรงว่าประชาชนที่เข้ามาทำหน้าที่เป็นคณะลูกขุนมีความเสี่ยงที่อาจได้รับอันตรายจากอิทธิพลของแก๊งคูโดไคในระหว่างการพิจารณาคดีปริศนาการลอบสังหารแม้ว่าจะสามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หากแต่การค้นหามูลเหตุจูงใจที่ชัดเจนซึ่งนำไปสู่การสังหารประธานทาคายูกิ โอฮิงาชิก็ยังคงเป็นปริศนาที่ยังคงไม่มีความชัดเจนเนื่องจากผู้ต้องสงสัยอย่างนายยูคิโอะ ทานากะซึ่งมีประวัติถูกจำคุกในข้อหาฆาตกรรมและคดีอื่นๆมาอย่างโชคโชนแทบไม่ยอมปริปากเปิดเผยข้อมูลใดๆกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและแม้ว่าคดีอื้อฉาวนี้จะนำไปสู่การทำงานสืบสวนร่วมกันระหว่างตำรวจเกียวโต และตำรวจฟุกุโอกะจนกระทั่งนำไปสู่การปราบปรามแก๊งคูโดไคครั้งใหญ่ในหลายปีต่อมาเพื่อหวังบั่นทอนอิทธิพลของแก๊งคูโดไคให้น้อยลงและเปิดทางไปสู่การเปิดปากรับสารภาพหรือจับกุมผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องแต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปอย่างที่คาดเนื่องจากยูกิโอะ ทานากะยังคงไม่ยินยอมที่จะเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมใดๆด้วยเหตุนี้ความพยายามค้นหาคำตอบที่ว่าเพราะเหตุใดแก๊งคูโดไคซึ่งสร้างอิทธิพลอยู่ที่เมืองคิตะคิวชูจังหวัดฟุกุโอกะจึงมาเกี่ยวข้องกับประธานที่มีฐานที่มั่นอยู่ที่เมืองเกียวโตจึงยังคงเป็นปริศนาที่ยังท้าทายอยู่เรื่อยมาความลึกลับของตระกูลผู้ก่อตั้งแม้ว่าในทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะยังคงไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเรื่องแรงจูงใจที่นำไปสู่การสังหารประธานทาคายูกิ โอฮิงาชิแต่จากการสืบเสาะหาข้อมูลของสื่อหลายแห่งในประเทศญี่ปุ่นรวมถึงคณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริงซึ่งถูกตั้งขึ้นโดยบริษัทโอโชฟู้ดเซอร์วิสเมื่อปี สองพันสิบหก ได้พบประเด็นที่น่าสนใจที่เชื่อมโยงกับช่วงเวลาที่บริษัทโอโชฟู้ดเซอร์วิสเสี่ยงต่อการล้มละลายก่อนหน้านี้ด้วยโดยอ้างอิงจากผลสรุปของคณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริงซึ่งได้ระบุว่าในช่วงระยะเวลากว่า สิบ ปีนับจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมาบริษัทโอโชฟู้ดเซอร์วิสภายใต้การบริหารของประธานรุ่นที่สามซึ่งเป็นบุตรชายของนายอาซาโอะคาโตะผู้ก่อตั้งและประธานรุ่นที่หนึ่งมีการทำธุรกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์และการปล่อยกู้ยืมเงินกับกลุ่มบริษัทที่เชื่อมโยงถึงบุคคลคนหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นมูลค่ารวมถึง สองหมื่นหกพัน ล้านเยนหรือประมาณ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทและในจำนวนนี้มากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเยนหรือประมาณ สามพันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทไม่สามารถเรียกคืนได้โดยบุคคลลึกลับดังกล่าวซึ่งดำเนินธุรกิจสนามกอล์ฟและเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งในคิวชูเป็นผู้มีความใกล้ชิดกับผู้ก่อตั้งบริษัทโอโชฟู้ดเซอร์วิสและประธานรุ่นที่สามซึ่งเป็นบุตรชายของผู้ก่อตั้งเนื่องจากเคยช่วยไกล่เกลี่ยกับครอบครัวผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ร้านอาหารในเครือบริษัทที่โอซาก้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รวมถึงยังช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องการประสานงานกับผู้บริหารเมืองเกียวโตในเรื่องการขยายกิจการของบริษัทมาอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ดีผลจากการทำธุรกรรมในลักษณะดังกล่าวซึ่งโดยมากไม่ได้ถูกนำไปหารือในที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทของตระกูลผู้ก่อตั้งนั้นได้ส่งผลให้บริษัทเสี่ยงต่อการล้มละลายในเวลาต่อมาจากการมีหนี้สินรวมดอกเบี้ยเป็นตัวเลขสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านเยนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทและเป็นผลให้ไม่มีสถาบันการเงินใดๆยอมปล่อยกู้สินเชื่อณเวลานั้นอีกด้วยด้วยเหตุนี้ประธานทาคายูกิ โอฮิงาชิซึ่งเป็นน้องเขยของประธานรุ่นที่หนึ่งและเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานรุ่นที่สี่ในเวลาต่อมาจึงได้มีความพยายามหาทางแก้ไขรวมถึงออกมาตรการป้องกันการทำธุรกรรมในลักษณะดังกล่าวกับบุคคลลึกลับผู้นี้มาอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับบริษัทเช่นในอดีตจนกระทั่งพลิกฟื้นให้บริษัทกลับมามีผลประกอบการอันแข็งแกร่งได้อีกครั้งรวมถึงยังได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งพนักงานและนักธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นอย่างล้นหลาม อย่างไรก็ดีด้วยเหตุที่ผลสรุปของรายงานดังกล่าวยืนยันว่าไม่มีความสัมพันธ์หรือมีความเชื่อมโยงระหว่างบริษัทโอโช ฟู้ด เซอร์วิสและกลุ่มต่อต้านสังคมใดๆ อีกทั้งเมื่อผสมผสานเข้ากับการสอบปากคำผู้บริหารหลายต่อหลายคน หรือแม้กระทั่งการเข้าค้นบ้านพักของอดีตผู้บริหารจากตระกูลผู้ก่อตั้ง ที่เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำธุรกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ว่านี้ แต่ก็ยังคงไม่พบคำตอบที่นำไปสู่การสังหาร รวมถึงการเชื่อมโยงถึงกลุ่มอาชญากรใดๆ และโดยเหตุนี้เอง มันจึงยังคงทำให้การลอบสังหารประธานรุ่นที่ สี่ ของบริษัทโอโช ฟู้ด เซอร์วิสเป็นปริศนาที่ยังคงหาคำตอบที่กระจ่างชัดต่อไป